ยกตัวอย่างอย่างเพื่อนผมครับเพื่อนสนิทผมที่เป็น ซี อี โอ บริษัทผมนะผมชอบยกตัวอย่างเพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากนะเป็นเพื่อนที่ผมแบบว่ารักมากคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่ต้องฝึกจิต แต่ว่าสามารถใช้เรื่องกฎแรงดึงดูดได้เก่งแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขามาฝึกอ่ะเขาจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วหลักการในการใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีนะมีอยู่สองประเด็นหลักใหญ่ใจความวันเนี้ยถ้าคุณไม่ฝึกเรื่องของจิตอะนะคุณก็จะเป็นคนที่กลัวมากกว่าเชื่อที่ผมบอกไปเมื่อเมื่อในคลิปสักครู่เนี่ยพอเวลาคุณชัวเวลาคุณกลัวมากๆเนี่ยคุณจะเชื่อไม่ลงพอคุณกลัวปุ๊บมันเหมือนกับว่าเราส่งพลังงานเป็นธรรมชาติเป็น negative อะเป็นลบอะสิ่งที่คุณบอกว่าคุณอยากได้แต่คุณกลัวมากกว่าคุณกลัวที่จะไม่ได้มากกว่าอยากมากกว่าได้มันอะเข้าใจป่ะมันแค่เวทกันอะว่าเราหนึ่งอะคุณกลัวหรือคุณเชื่อคุณเชื่อมั่นมากๆว่าจะได้มันมาโดยที่คุณอาจจะกลัวนิดหน่อยอย่างเงี้ยได้แน่นอนแต่ว่าถ้าคุณไม่กลัวเลยแล้วคุณเชื่อทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณได้มันเร็วขึ้นคุณได้มันแบบเร็วขึ้นอะแล้วก็ได้อย่างแน่นอนถูกไหมแต่คนเราเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราใช้ชีวิตตามหลักทางโลกทาง ทางชีวิตทางโลกอะทางความคิดทางการปรุงแต่งเรื่องของความกลัวมันอยู่ในอนาคตมันเกิดขึ้นตลอดเวลาอยู่แล้ว กับคนที่ไม่ได้ฝึกและโลกเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่หลักไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบ growth mindset growth mindset เนี่ยคือหาได้ยากนะใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ growth mindset คือเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองตั้งแต่เกิดตั้งตั้งแต่แบบว่าเล็กๆเลยอาจจะมีการหล่อหลอมทางสังคมมี ดี เอ็น เอ ในตัวมีสิ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้และเพื่อนผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า โตมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเขาจะผลักดันทีมตัวเองตลอดฉันต้องดีขึ้นกว่านี้ฉันต้องดีขึ้นกว่านี้ฉันต้องดีขึ้นกว่านี้แล้วเขาก็เพิ่มความเชื่อตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆกลายเป็น growth mindset เนี่ยมันทำให้เขาเติบโตตามระยะเวลาและตามวัยตามประสบการณ์ของเขาในชีวิตของเขาดังนั้นมาถึงจุดหนึ่งอ่ะ พอเขาอายุประมาณเกือบเกือบสี่สิบอ่ะเขาเป็นคนที่มีความเชื่อสูงมากเพราะเขาไต่เต้าตัวเองทุกปี เผลอๆจะใช้ได้ดีกว่าผมอีกเผลอๆจะใช้ได้เก่งกว่าผมอีกเพราะว่ามันมีกระบวนการที่ผลักดันตัวเขาขึ้นไปนึกออกมาแล้วเขาก็แบบว่า fulfill ตัวเองเขาไม่ยอมอ่ะเขาจะดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้การที่เราไม่ได้ฝึกจิตเลยเนี่ยมันก็สามารถทำได้แต่ว่าสิ่งที่ต้องแลกมาคือทุกๆครั้งที่คุณ fulfill ตัวเองแล้วคุณไม่เคยแบบเคลียร์หรือว่าเคลียร์สภาวะจิตภายในของตัวเองคุณจะเกิดความเครียดความ tense ความเจ็บป่วยในร่างกายความรู้สึกแบบไม่ดีในร่างกายอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราต้องไปปลดปล่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือถ้าคุณมีพรสวรรค์มันก็ดีไปไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนต้องฝึกนะบางคนเป็นแบบเป็น rookie อะนึกออกไหมมาแล้วก็เป็นเก่งเลยมีเลยก็มีแต่ว่าบางคนถูกสังคมกดดันมาจะทำให้มีก็มีแต่ว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนปกติทั่วไปใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณแบบว่าอยากใช้กฎแรงดึงดูดวันเนี้ยคุณใช้ได้ไม่เก่งหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณยังใช้ความคิดนำอยู่คุณไม่ได้ฝึกในเรื่องของการวางความคิดไม่ได้ฝึกสติไม่ได้ฝึกการทำสมาธิพอจิตคุณไม่ว่างเนี่ยความเชื่อมันไม่มาเพราะความเชื่อเป็นความรู้สึกแล้วความรู้สึกจะมาไม่ได้ถ้าคุณไม่วางความคิดเพราะความคิดกับความรู้สึกมันอยู่ตรงข้ามกันเสมอครับฝากไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย